ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีบุคคลหนึ่งที่มีความสำคัญกับประเทศไทย
กวงอภัยวงศ์จอมพลผิน
คุณสมาหารหิตคดี
พันตรีชาติชายชุนหวัน
ไม่ต้องสำคัญกว่านั้น ท่านฝันอยากให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยมาก ถึงมากที่สุด ถึงขนาดโดนลอบสังหารไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ก็รอดมาต่อยอดความฝันได้ ใช่ครับ เขาคือ จอมพลป.พิบูลสงคราม ทุกอย่างที่จอมพลป.ทำถูกวางหมากไว้อย่างชาญฉลาด เพื่อให้ความฝันแห่งประชาธิปไตยสำเร็จตามเป้าหมาย ท่านสร้างบ้านที่เป็นป้อมปราการซึ่งมีความลับซ่อนอยู่มากมาย ฝันอยากได้ประชาธิปไตยถึงขั้นเปลี่ยนแปลงการปกครอง ลดอำนาจพระมหากษัตริย์ อะไรที่เป็นไอคอนของพระมหากษัตริย์ ลบ ลบ และลบ และสร้างสิ่งใหม่ให้คนนับถือ สร้างสังคมค่านิยมใหม่
สุภาพสตรีของเราต่างก็สวมหมวกเพื่อปฏิบัติตนตามคำวิงวอนของท่านนายก
สร้างลัทธิใหม่ สร้างเมืองหลวงใหม่ ท่านต้องการประชาธิปไตยให้แก่ประชาชน ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม
อันหนึ่งรัฐบาลได้ตระหนักเป็นอย่างดีว่าการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยนั้นจำเป็นจะต้องดำเนินการโดยทุกวิถีทาง
ประชาธิปไตยแบบที่ท่านผู้นำต้องการ มันต้องก้าวข้ามอะไร ชาติ ศาสนา หรือพระมหากษัตริย์ หรือมันต้องก้าวข้าม ความฝันของตัวเอง